ปลุกย่านรามอินทราคึกคัก พลิกโฉมเซ็นทรัลรามอินทรา ทุ่มงบ สองพัน ล้านบาท ปักธงแลนด์มาร์คใหม่สุดฮิปที่ดีที่สุดของย่านรับลูกค้ากำลังซื้อสูง สำหรับการปรับโฉมใหม่ครั้งใหญ่ของห้างเซ็นทรัลรามอินทรา ถือเป็นการยกระดับประสบการณ์ช้อปปิ้งครั้งสำคัญ เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านได้สัมผัสกับความสนุกสนานไปพร้อมกับการช็อปรูปแบบใหม่ ด้วยการ redesign ของห้างเซ็นทรัลรามอินทราในรอบ สามสิบ ปี กับ New Look ที่ดูทันสมัย พร้อมกับตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนรามอินทรา ทั้งแบรนด์ชั้นนำ Exclusive Brand และแบรนด์ใหม่ที่วางจำหน่ายที่เซ็นทรัลรามอินทราเป็นที่แรกค่ะ ด้านห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลในเครือเซ็นทรัลรีเทลร่วมปรับโฉมครั้งยิ่งใหญ่ เปิดสังเวียนเพื่อเซียนช็อปกับห้างเซ็นทรัลรามอินทรา ภายใต้คอนเซปต์ เวทีใหม่ช็อปท้าชน ด้วยการประสานอัตลักษณ์อันโดดเด่นของพื้นที่มวยไทย และดีไซน์สุดล้ำจากงานฝีมือร่วมสมัยของกลุ่มชุมชนท้องถิ่นชาวอาข่า ซึ่งเป็นงานแฮนด์เมดถึงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ พร้อม top brand กว่า สี่ร้อย แบรนด์ ทั้งแบรนด์ Exclusive เฉพาะห้างเซ็นทรัล และแบรนด์ New In เปิดให้นักช็อปได้เช็คอินค่ะ คุณผู้ชมคนใดที่สนใจสามารถเดินทางมาช้อปปิ้งได้ตั้งแต่วันนี้ มีโปรโมชั่นฉลองเปิดแบรนด์ดังลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เซ็นทรัลรามอินทรา ค่ะ